สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรจัดงานแสดงกตเวทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุทิตาจิตคารวะเกษียณเกษมสุขสดุดีผู้สร้างคุณค่าแห่งการศึกษาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาค่ะณ หอประชุมนันทพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร นำโดยนางรัติกรทองเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จัดงานแสดงกตเวทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุทิตาจิตคารวะ เกษียณเกษมสุข สดุดีผู้สร้างคุณค่าแห่งการศึกษา โดยมีนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีกล่าวมุทิตาจิตและมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เกษียณอายุราชการพร้อมด้วยผู้เกษียณอายุราชการคณะผู้บริหารบุคลากรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรและแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีในครั้งนี้ ทั้งนี้สำหรับการจัดงานแสดงกตเวทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบพิธีแสดงมุทิตาจิตคารวะแด่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตเป็นผู้เสียสละอุทิศตนและทำคุณประโยชน์อย่างดียิ่งในการจัดการศึกษาจนครบวาระที่เกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อแสดงมุทิตาจิตคารวะสำนึกในบุญคุณผู้ที่เกษียณอายุราชการทั้ง หกสิบ ท่านซึ่งท่านได้ปฏิบัติราชการสร้างประโยชน์ต่อการจัดการศึกษามาจนครบวาระเกษียณอายุราชการในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด การที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาจนถึงวันนี้ ย่อมผ่านประสบการณ์การเรียนรู้ พัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญ สร้างสรรค์และสร้างผลงานไว้อย่างมากมายต่อวงการการศึกษา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ต่างรู้สึกเสียดายในความรู้ความสามารถ และรู้สึกขอบคุณที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และสติปัญญาของท่าน เพื่อพัฒนาการศึกษา และภารกิจต่างๆ ให้ประสบผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ นับได้ว่าท่านผู้เกษียณทุกท่าน เป็นผู้อุทิศตนเพื่อสังคมและประเทศชาติอย่างแท้จริง เพราะผู้มีอาชีพรับราชการนั้นจะหวังความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นจะไม่ได้ แต่ต้องถือว่าท่านเป็นผู้ที่ร่ำรวยเรื่องจิตใจ ที่ทำคุณประโยชน์อย่างเต็มกำลังความสามารถ และความเชี่ยวชาญของตน นั่นก็ควรค่าแก่การสรรเสริญ และขอให้ท่านได้ภาคภูมิใจ ตนขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ปฏิบัติงานมาด้วยความเสียสละมานะอดทน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและวงการการศึกษา แม้ว่าท่านจะไม่ได้ปฏิบัติภารกิจในการพัฒนาการศึกษาอีกแล้ว แต่ก็หวังว่าท่านจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ